ความเสี่ยงเลี่ยงได้โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คุณผู้ชมครับ รูปร่างดีเป็นสิ่งที่สาวๆทุกคนปรารถนา ปัจจุบันมีกาแฟและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควบคุมน้ำหนัก ออกมาเป็นตัวช่วยสำหรับคุณผู้หญิงมากมายหลายยี่ห้อ แล้วแบบไหนล่ะที่จะได้ผลจริง
นี่ สุดยอดผลิตภัณฑ์ขั้นเทพที่สาวๆทุกคนต่างปรารถนา กาแฟและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อควบคุมน้ำหนักตรา Slender Girl นี่ถ้าใครกินแล้วน้ำหนักไม่ลดนะจอยยินดีคืนเงินให้3 เท่าเลยเอา
มีอย.หรือเปล่า
มีสิครับน้องพิงกี้นี่ดูนะอย.จากต่างประเทศเอ็นตัมมักกะโรเตซัมมักกะริยา
ไหนลองพูดใหม่อีกรอบสิ
รอบเดียวพอเจ๊ไม่เหมือนเดิมแล้วครับกินไปเดือนเดียวนะลดไป10 กิโล
โอ้ แล้ว2 เดือน
2 เดือน20 กิโล
โอ้แล้ว3 เดือน
3 เดือนนี้เหลือคนละ3 ขีดเลย
เจ๊ขอสั่งเลย5 ชุด
มันต้องอย่างนี้สิ
ของหนู6
เยี่ยม
ฉัน10
ของฉัน20 พวกสาวๆ ถ้าอยากจะลดน้ำหนักอ่ะทำไมไม่กินผักกินผลไม้หรือว่าออกกำลังกายก็ได้ นี่ไอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักเนี่ยนะมันอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพก็ได้
ใช่แล้วครับ ผลิตภัณฑ์ที่อ้างสรรพคุณลดความอ้วน อาจใส่สารไซบลูทามีน ซึ่งจัดเป็นยาควบคุมพิเศษที่ใช้รักษาโรคอ้วน เมื่อกินเข้าไปแล้ว จะทำให้รู้สึกอิ่ม ลดความอยากอาหาร ร่างกายขาดน้ำ ใจสั่น ความดันโลหิตสูง หากได้รับปริมาณมาก อาจจะเกิดอาการภาวะหัวใจวายถึงขั้นเสียชีวิตได้ ฉะนั้น หากต้องการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ควรเลือกสินค้าที่มีอย.และไม่ควรเชื่อโฆษณาโอ้อวดสรรพคุณเกินจริง ทีนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ
เข้าใจแล้วอุ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ ในเวลาแบบนี้นะ ให้ฉันอ้วนนิดอ้วนหน่อยดีกว่าหัวใจวายเพราะอาหารเสริมพวกนี้นะ งั้นเย็นนี้นะฉันไปกินผักจิ้มน้ำพริกบ้านในหอยดีกว่า จะได้ผอมวันผอมคืน
แล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของจอยล่ะครับไม่มีใครกินเหรอ
เก็บไปกินเองเถอะย่า
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข